ชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยนุตรังปุณณเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสันทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาเททัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนันชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริภาหูปะสมานังธรรมเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสัพเพกยะ สัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเนยยัง สังฆเนยยัง สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริภาหูปะสมัตนังธรรมเตเชนะโสตินา นสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินา นสันตุปัทวาสัพเพ โลคาวูปสเมนตุเต บทที่สิบสองพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรสัพพคุณากาโรหัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจัทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอนันทราหุโลกัสสโพจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโพเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปตินถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัจจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมรปริตันจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปการสันติตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปการลังกตาวัตปิตาทิสัญชาตาภายรณตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจจเรชินะปัจจรมัชชินามหิเวรันตังมหิตะเล สัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาภูริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาลิโตจลามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสามพาหุงมหากาพาหุงสหัสมพินิมิตสาวุทันตังคลีเมฆลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุชนิตสภรติงโครัมปนาลวกะมัคขมยถยขังขันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวกิจกมัสนีวสุธารุนันตังเมตพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตคัตขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิตถีพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกันทบุทรังอิวคพินียาจินจายทุถวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิถิงปุตเถนะเถระพุชเคนะตมาปยันโต อินทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหทิติพุทธเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถกถายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเรตวา ปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัตลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิถังพรหมจาริสุ ปัทคินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทคินังปัทคินังมโนกัมมังปณิติเตปัทคินาปัทคินานิกัตตวานาลพันตเถปัทคิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ปัตติทานคาถา ยายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกรุณ เตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชละภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเส สังเสทชาตาอัตโวปะ ปะปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปปิจจะเตสัพเพปิทุกขสกโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ จะอัมเหรคตุสัม ธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุญเยยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวนฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสันตานังสามิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตชังนิจจังรขันติปุต ตะกังเอวังธัมเมนราชาโปปะชังรขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาอุยโภชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยัปปัตตาจนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังทัทานังททันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวต เทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพทาสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง นะมะอะอุเตชะสุเนมะภูจนาวิเวนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุนะมะอะอุเตชะสุเนมะภูจนาวิเวนะโมวิมุตตานะโมวิมุตตินังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุ นะมะอะอุเตชะสุเนมะภูจนาวิเวนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลที่สามสิงห์สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่ง อานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ หก